สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นตะมงสร้างตัวนะครับ นี่พาพี่น้องมาดูรถไถปั่น หรือว่าคูโบต้า L4018 นะครับ ปั่นครับ มาดูการปั่นของคูโบต้า L4018 ครับ ทำนาตมกันเลยครับปีนี้ โอ้โห ไปแบบเนิบๆ ครับ <laughs> สองคันครับ ลงสองงานสองคันครับวันนี้ครับ น่าจะคาวาซากิครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ คันสีน้ำเงินน้ำเงินครับ จมแล้วครับ ช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง ยับเฮ้ยแบบนี้ อู้ ปัว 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 อัน อู้ จมนะครับ คันหนึ่ง อู้ มิดเลยครับ โอ้ มิดเลย <laughs> ถ่ายคลิปพอดีเลย ช็อตเด็ดเลยนะเฒ่า <laughs> นี่ครับ แรงครับ แรง นี่ครับ เขากำลังฮิตกันครับ ถือว่าสุดจัดเลยครับปีนี้ <laughs> เดี๋ยวครับ พระเอกของเราครับ คาวาซากิหรือเปล่าครับ อ่านตัวหนังสืออังกฤษไม่ค่อยออกครับ โอ้ ยับเฮ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ ดินเหลืองครับ ดินเหลือง โอ้ โอ้ ลึกครับ ลึกเลยครับ ยับเฮ้ย โอ้ มาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง เจ้าของขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วครับ <laughs> อู้ <laughs> สีสันวะ สีสัน โอ้ รอบแรกไม่เป็นไรครับ รอบที่สองคลิปเลยครับ ไปตั้งแต่นี้แล้วครับ โอ้ย เธอยังนานี่ วัวยังเนี้ย รอคันพระเอกมาช่วยครับ คันพระเอกกำลังเก็บมุมอยู่ครับ พระเอกมาแล้วครับ พระเอก พระเอกเมืองช้าง เตรียมดึงครับ เตะ เตะเลยเต้า เกียมมา เกียมครุงนะเว้ย ฮะ ว้า หิมาแซง แซงจิ้มเลย มาพึบเลย เอา กำลังหาโซ่ครับ เตรียมโซ่แล้วครับ เตรียมการครับ ใครยังไม่จมปีนี้ถือว่าเชยครับ ยังไม่ผ่านงานครับ ใครยังไม่จมปีนี้ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับปีนี้ เก็บภาพเด็ดๆ มาให้พี่น้องได้ชมครับ งานยากรถไถครับปีนี้ ยับเฮ้ย ยับเฮ้ย โอ้ น่ะ ซะบืนยุ่งนะ